สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบแปด ตุลาคมปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็วันเสาร์ครับเนาะวันเสาร์ วันนี้มาช้าหน่อยนะครับ วันนี้วันหยุดพักผ่อนใครหลายคนครับเนาะส่วนใครที่ทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ วันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับเนาะ คลิปนี้จะมาแนวทางของฮานอยนะครับให้ เอฟ ซี ทางช่อง ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะเพิ่งว่างครับเนาะเพิ่งว่าง ให้ เอฟ ซี ทางช่องให้เป็นแนวทางครับเนาะศึกใหญ่ศึกเงินแสนจบไปก็ต่อไปก็ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันนะครับเนาะ ค่าเวลานะครับเนาะค่าเวลา แก่เซ็งนะครับเนาะ ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันก็มีฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนานะครับ ส่วนของรัฐบาลไทยก็ข้อมูลไปครับเนาะหาข้อมูลไปก่อน ประมาณนี้นะครับ ก็จุดนี้ให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมครับเนาะคอฮานอย ฮานอยมีทุกวันนะครับ ฮานอยที่ให้ไปเป็นฮานอยรวมนะครับเนาะเผื่อมีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้นะครับเนาะเป็นฮานอยรวม รอบเย็นนะครับเนาะสามอรหันต์ยามเย็นที่หลายคนชอบเรียกกันนะครับเนาะคือรอบห้าโมงหกโมงแล้วก็ทุ่มหนึ่งนะครับสามรอบนี้ <coughs> ใครชอบรอบไหนจัดรอบนั้นนะครับสามรอบนี้เลย ถ้าไปออกรอบอื่นแสดงว่าไม่มีโชคไม่มีดวงเนาะก็อย่างเมื่อวานเหมือนเมื่อวานครับเนาะ พี่เขาก็ไปออกรอบสี่โมงเย็นครับเนาะก็พลาดไป ก็ ถือว่าไม่มีโชคครับเนาะถือว่าไม่มีโชค ถ้าไปออกห้าโมงเย็นครับเนาะเสียดายเก้าสามครับเนาะ เก้าสามไปออกห้าโมงเย็นไปสี่โมงเย็นนะครับเนาะน่าจะมาออกรอบห้าโมงครับเนาะ ห้าโมงหรือหกโมงก็ได้ครับเนาะ พี่เขาใจร้อนนะครับไม่เป็นไรนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ดูผลงวดที่แล้ววันเมื่อวานครับเนาะเมื่อวานก่อนวันศุกร์ที่ผ่านมา สองตัวล่างครับเนาะรอบห้าโมงสามห้า สามตัวก็สี่แปดหนึ่งนะครับ สามห้ากับสี่แปดหนึ่ง <coughs> สามห้าเราก็ไม่มีนะครับเนาะสามห้า ว่าเราเรียนหนึ่งรองสองครับเนาะ มีแต่สามสองสามเก้านะครับอย่างที่บอกสามเก้าไปออกรอบสี่โมงเย็นนะครับเนาะก็พลาดไปนะครับ ก็มาที่รอบหนึ่งหกโมงครับเนาะไม่ใช่หนึ่งทุ่มหกโมงก่อน รอบหกโมงสองตัวล่างก็เก้าสี่สามตัวบนก็สองเจ็ดเก้าครับเนาะเก้ามาทั้งบนและล่างเลยนะครับเนาะมาทั้งบนและล่างเลย ใครจับทางถูกก็สบายครับเนาะเก้าเจ็ดกับสองเก้าสองเจ็ดเก้าสี่กับสองเจ็ดเก้านะครับเนาะ เก้าสี่เราได้ไปเด้งหนึ่งตรงๆเลย แต่สองเจ็ดเก้าเราไม่มีครับเนาะเสียดาย เรามีเก้าสองเก้าสี่เก้าสามเก้าหนึ่งนะครับเนาะ ไม่มีเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับ ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะ ก็มาที่รอบ หนึ่งทุ่มนะครับ รอบหนึ่งทุ่มรอบ วี ไอ พี เนาะที่หลายคนเรียกกัน สองตัวล่างก็สามแปดนะครับ สามตัวก็หกเจ็ดเจ็ดรอบนี้พี่เขาเบิ้ลเลยครับเนาะ สามแปดกับหกเจ็ดเจ็ด สามแปดเราไม่มีครับเนาะแต่สามเก้ามีแน่นอนเสียดายนะครับเนาะ ส่วนเจ็ดเจ็ดไม่ต้องพูดถึงนะครับเจ็ดเจ็ดเลขเบิ้ลครับเนาะ ถ้าเบิ้ลไม่ว่าจะเป็นเบิ้ลอะไรก็แล้วแต่ช่องเราไม่มีครับเนาะ หงายหลังเลยนะครับเนาะหงายหลังเลย ถ้าเบิ้ลตัวใครตัวมันนะครับ ก็มาก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะได้ไปเด้งหนึ่ง ก็เสียดายนะครับเนาะ จับหลักเก้ามา ไม่มีเก้าเจ็ดนะครับไม่มีเก้าเจ็ดเสียดายครับเนาะ วันนี้ก็ลุ้นกันต่อครับเนาะลุ้นกันต่อสำหรับคอฮานอยลุ้นไปด้วยกันครับเนาะส่วนคอตำราเมื่อวานพลาดครับเนาะพลาดเสียดาย เข้าติดต่อกันมาหลายงวดครับเนาะเขาติดต่อกันมาสองสามงวดครับเนาะ งวดที่แล้วพลาดไปแต่เรื่องเด่นก็ยังเดินดีครับเนาะเสียดาย เกือบได้สามตัวนะครับเนาะสำหรับคอตำราเมื่อวาน บ่าวซันเน้นผิดตัวเนาะเน้นศูนย์เน้น ผิดเน้นผิดตัวให้เมื่อวาน เน้นศูนย์สี่ศูนย์สามครับเนาะถ้าเน้นศูนย์สี่ศูนย์ห้านะครับเนาะยังไงก็เป็นเก้าศูนย์ห้าแน่นอนครับเนาะ ก็เสียดายนะครับเนาะไม่มีโชคจะเป็นประมาณนี้ครับเนาะไม่มีโชค วันจันทร์หน้าลุ้นกันใหม่นะครับเนาะสำหรับคอตำราว วันนี้ก็ ขอฮานอยนะครับมีทุกวันนะครับเนาะฮานอย วันนี้เด่นเจ็ดเด่นสามครับเนาะสรุปจดจดไว้นะครับสรุปจดสรุปแคปคนเราแคปเหมือนเดิมใครชอบแนวทางก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดติดตามกดลูกกระดิ่งครับเนาะจะมีขึ้นอยู่ว่ากดติดตามนะครับกดไว้ ใครไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับก็ชมความบันเทิงอย่างเดียวครับเนาะใครไม่ชอบ ก็วันนี้เด่นเจ็ดเด่นสามจับคู่ก็สามศูนย์สามหนึ่ง สามสี่สี่ศูนย์ สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามเจ็ดสี่ทวนครั้งนะครับฮานอยวันนี้วันที่สิบแปดครับเนาะเด่นเจ็ดรองสามจับคู่ก็สามศูนย์สามหนึ่ง สามสี่ สามสามสี่สี่ศูนย์ สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามเจ็ดสี่นะครับแปดคู่ แปดคู่นี้เน้นไปที่เจ็ดสี่เจ็ดสามแล้วก็สามสี่นะครับ เจ็ดสี่เจ็ดสามสามสี่ เน้นให้สามคู่นะครับเนาะสามคู่นี้ ถ้าผมพูดไปตัวไหนไม่ตรงกับในโพยเอาในโพยเป็นหลักเลยนะครับ บางทีตัวเลขเป็นตัวหนึ่งผมพูดเป็นอย่างหนึ่งก็ หลักฐานที่ชัดเจนคือในโพยนะครับเนาะ ผิดถูกว่าตามนั้นเลยครับเนาะ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิมวันนี้ก็มี หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งสามสี่ หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ สี่ชุด สี่ชุดนี้เน้นไปที่หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดสาม แล้วก็หนึ่งสามสี่นะครับเนาะชุดเดียวกันนะครับชุดสามตัวกับชุดสองตัวชุดเน้นนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ครับเนาะก็ครบถ้วนนะครับชุดสองตัวสามตัวฮานอยวันนี้มาช้าหน่อยนะครับเนาะแต่ยังไงก็ทันครับเนาะมาช้าหน่อย ทันแน่นอนเพิ่งว่างครับเนาะวันหยุดก็จริงแต่เพิ่งว่าง ทำนู่นทำนี่ครับเนาะหลายอย่างครับเนาะ เพิ่งว่าง ก็ทันนะครับเนาะทันสำหรับศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันค่าเวลาครับเนาะ ถ้ามีเวลาต่อที่แนวทางรัฐบาลไทยของลุงอ้วนให้นะครับเนาะถ้ามีเวลานะครับเนาะ ลุงอ้วนเรียกติดบนล่างครับเนาะแม่นมาก วันที่เราให้มาหกเก้าสองครับเนาะหกเก้ากอดคอกันมาครับเนาะ เลขติดแม่นๆสามตัวมาตัวสามตัวมาสองตัวนะครับ ขอรัฐบาลไทยห้ามพลาดครับเนาะห้ามพลาดเด็ดขาด ห้ามมองข้ามนะครับเนาะห้ามมองข้ามเลย สำหรับเลขติดลุงอ้วนนะครับ มีเวลาลงต่อให้นะครับเนาะมีเวลา ส่วนลุงบ่าวสารคามก็รอก่อนนะครับเนาะ มีเวลาลงให้วันอาทิตย์นะครับเนาะอาทิตย์ไม่ก็เป็นจันทร์ไปเลยดูก่อนนะครับเนาะมีเวลาก่อน จุดนี้เพิ่งต้นงวดครับเนาะใจเย็นๆนะครับเนาะใจเย็นๆลงให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะสำหรับคนงบน้อยท้ายคลิปก็เหมือนเดิม ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้เผื่อมันฟุกเข้าครับเนาะวันนี้ก็มี เจ็ดสี่ เจ็ดสามแล้วก็สามสี่นะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดสาม สามสี่ เป็นตัวเน้นนะครับสามคู่นี้เนาะชอบที่สุดเลย ถ้าชอบจัดไปเนาะคนงบน้อย ไม่ลงทุนก็ไม่ลุ้นครับเนาะลุ้นปากเปล่ามันก็ไม่มัน ลุ้นปากเปล่ามันไม่อยู่มันไม่บีบหัวใจครับเนาะ ลุ้นปากเปล่าออกมาเสียโอกาสอีกต่างหากครับเนาะติดไปนวมไว้ครับเนาะนิดๆหน่อยๆนะครับพอได้ลุ้นครับเนาะ ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันครับเนาะอ่ะฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ